ฮัลโหล大家好วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เดจะทำ challenge กับการที่เราจะเรียนภาษาจีน ในสิ่งรอบตัวเราอย่างน้อยวันละ 10 คำอย่างน้อยๆวันละ 10 คำเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เรียนคำอะไรกันบ้าง วันนี้เดียอยู่ที่ช่างไหวกลับมาที่มอและมาเรียนต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินในที่ต่างๆ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะจะมีอะไรที่สามารถทำให้เราได้เรียนรู้กันได้บ้าง ยังไม่ต้องออกจากห้องไปไหนเลย เราก็เจอนี่ได้ทั้งหมด 4 คำจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีคำว่าอะไรคำแรกคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า总控总控ตัวนี้จะหมายถึง ตรงนี้เขาแปลว่า master แต่เขาจะหมายถึงการที่ไว้ควบคุมทั้งหมดอ่ะการไฟตัว master ที่ควบคุมทั้งหมด เพราะว่า控ตัวนี้ก็แปลว่า control เนาะแล้วก็总ตัวนี้แปลว่าทั้งหมดคำต่อไปก็คือ顶灯顶灯ตัวนี้แปลว่า top light หรือว่าก็คือไฟดวงบนสุดคำว่าติ่งเนี่ยมันจะหมายถึงความหมายว่า peak ก็คือยอดสูงสุด ต่อไป请勿请勿อะไร请勿打扰请勿打扰ก็คือกรุณาอย่ารบกวนนะ do not disturb นะคะอู้ตัวนี้ก็มีความหมายว่าปู้นั่นเองเป็นภาษาหนังสือเป็นภาษาเขียน打扰ก็คือรบกวนไงต่อไปอันนี้คือ หลังเติ้งหลังตัวนี้มาจากคำว่าโจหลังที่แปลว่าทางเดินนะคะ หลังเติ้งก็คือ ตรงนี้เขาพูดว่า passage light เป็นไฟที่อยู่ตรงทางเดิน ก่อนออกจากห้องก็ได้กันไปแล้วตั้ง 4 คำนะคะ เหลืออีก 6 คำ6แบบจีน จะเป็นคำอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ไปรอลุ้นกัน วันนี้ข้างนอกฝนตกด้วย เราก็ต้องพกร่มกันไป เข้ามาอยู่ในลิฟต์นะคะ แล้วก็มีให้เรียนรู้เต็มไปหมดเลยดูดิ เป็นภาษาจีนเต็มเลยนะคะ มาดูอันแรกๆกันตรงนี้万骗不离转账เมื่อกี้ในลิฟต์เนาะที่เขาพูดว่า万骗不离转账คำว่า万หมายว่าหมื่นทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ส่วนคำว่า骗เนี่ยมาจากคำว่า欺骗ที่หมายถึงการฉ้อโกง การโกงอ่ะการหลอกอะไรเงี้ย การฉ้อโกง การโกงต่างๆ เนี่ย มัน不离不离ก็คือไม่ห่างเนาะก็คือมันไม่ห่างจากการ转账หรอกจากการโอนหรอก ก็คือเขาต้องการจะเตือนประมาณว่า ถ้าใครมาบอกว่าให้แบบ转账นะจ๊ะโอนนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือโอ้เพี้ยนแน่นอนมึงเพี้ยนกูแน่อะไรแบบนี้ โอ้ได้ไปอีก ถือว่าเป็นคำที่ 5 แล้วกัน <laughs> เป็นประโยค万骗不离转账ตอนนี้เดี๋ยวก็เดินอยู่ในมอเนาะสภาพ ก็คือคนน้อยเนื่องจากฝนตก 减速慢行注意安全เมื่อกี้คำว่า减速慢行注意安全减速速ก็คือ速度ที่แปลว่าความเร็วนะคะ减ก็คือแปลว่าลด减速ก็คือลดความเร็ว ทีนี้慢行อ่ะ慢ทุกคนน่าจะรู้กันว่าช้าถูกไหมส่วนคำว่า行เนี่ยมันมีความหมายมาจากคำว่าโจ行ที่มีความหมายว่าแบบเดินทางอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น行ตัวเดียวอ่ะจริงๆมันแปลว่าการเดินทางก็ได้慢行จึงหมายถึงขับขี่ให้มันเบาๆให้มันช้าๆเพราะนั้นที่เขาบอกว่า减速慢行เนี่ยก็คือลดความเร็วขับให้ช้าแล้วก็注意安全ก็คือระมัดระวังความปลอดภัยได้ไปอีก减速1 6慢行7 7คำแล้วนะดูยังไม่ถึงห้องเรียนเลยเนี่ยได้7คำละเรามาที่上海外国语大学会议中心เรามาที่ตึกนี้เพราะว่ามีร้านกาแฟอยู่ จะไปกินกาแฟเอาละ已经下课了เลิกเรียนแล้ว นี่เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่า ทุกคนน่าจะได้คำศัพท์ใหม่ๆไป อันนี้入场锻炼人员请出示校园ประโยคเมื่อกี้คือ入场锻炼人员入ก็คือเข้า入场场ตัวนี้ก็คือหมายถึงสถานที่อ่ะซึ่งในบริบทนี้ก็คือตัว操场ของเรา แล้วก็入场จึงหมายถึงเข้ามาในพื้นที่เข้ามาในพื้นที่ถูกไหม แล้วเข้ามาทำอะไร锻炼ก็คือออกกำลังกาย人员ก็มีความหมายว่าบุคคล ดังนั้น入场锻炼人员ก็คือบุคคลที่จะเข้ามาในสถานที่เพื่อออกกำลังกาย ต่อไปคำที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากเลย เพราะเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่าใช้คำนี้ นั่นคือคำว่า出示แปลว่าโชว์โชว์แบบไม่ใช่แบบแสดงโชว์นะ แต่หมายถึงโชว์แบบว่าdisplay ออกมาแสดงให้เห็นในที่นี้ก็คือ出示校园卡ใช่ไหมก็คือแปลว่าให้แสดงบัตรนักบัตรที่เป็นของบัตรมหาลัยด้วยอย่างสมมุติเราบอกว่า รบกวนแสดงบัตรประชาชนด้วยค่ะอะไรเนี่ย ก็ใช้คำว่า出示ตัวนี้นั่นแหละ请出示身份证รบกวนแสดงอะไรนะพาสปอร์ตด้วยค่ะ ก็请出示护照请出示护照โอเค นี่ก็ได้ไปหลายคำอยู่นะ วันนี้น่าจะถึง 10 คำแล้วแหละ โอเค เลิกเรียนแล้ว ตอนนี้ฝนตกก็เดี๋ยวจะกลับหอไปพักผ่อน วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะของ challenge 每天学习10个新生词ของเดียนะ ก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ เป้าหมายหลักของการทำเถียวจ้านหรือว่า challenge อันนี้ของเดียนะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยอยากจะมานำเสนอไอเดียวิธีการคิดเรื่องของการเรียนภาษานะว่าเราสามารถเรียนรู้มันได้จากทุกๆอย่างในรอบตัวเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องจำกัดอยู่เพียงแค่ในหนังสือเท่านั้นนะคะถ้าใครอยู่ประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยกับทุกคนมากๆเลย ที่จะได้เรียนคำศัพท์แบบคนจีนจริงๆ หรือว่าวิธีการ พูดวิธีการสื่อสารเปี่ยวตาแบบคนจีนจริงๆ จากสิ่งรอบตัวเรานะคะ แต่ใครที่ไม่ได้อยู่ประเทศจีน อยู่ประเทศไทยเนาะเราก็สามารถเรียนรู้ภาษาจีนนอกตำราได้นะคะ อย่างวันก่อนเดียไปงานเกษตรแฟร์มา ตอนนั้นที่งานเกษตรแฟร์เนี่ยมีภาษาจีนให้เราดูให้เราได้ศึกษาเยอะแยะมากมายเลยป้ายต่างๆเนี่ยเป็นภาษาจีนเยอะแยะเลย แล้วก็บางทีเราเห็นอะไรแล้วเราก็พยายามนึกว่าเอ้ยภาษาจีนมันน่าจะพูดว่ายังไงนะอะไรแบบเนี้ยและระหว่างวันน่ะที่เป็น日常生活ของเราอะเราสามารถที่จะฝึกฝนภาษาจีนได้ตลอดเวลานะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนที่ได้ภาษาจีน มีคนที่เป็นภาษาจีนมาคุยกับเราเสมอเราถึงจะได้ฝึกฝนการสนทนาหรือว่าฝึกฝนการใช้คำศัพท์เนาะดังนั้น อันนี้ก็เป็นไอเดียหลักๆที่จะเอามานำเสนอกับทุกคนเนาะ คนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีสภาพแวดล้อมภาษาจีนหรือไม่มีป้ายอะไรภาษาจีนให้เห็นเยอะแยะมากมายเราก็ใช้วิธีการตั้งคำถามแล้วก็สงสัยบ่อยๆก็ได้ว่าเอ้ยเจ้าสิ่งนี้ภาษาจีนน่าจะเรียกว่าอะไรแล้วก็ลองสอบถามคนที่น่าจะรู้หรือว่าลองเปิดคำศัพท์เปิด dictionary อะไรก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนคลังคำศัพท์ให้กับตัวเราเองเนาะอันนี้ก็เป็นนั่นแหละเป็นไอเดียแล้วก็เป็นทัศนคติในเรื่องของการเรียนภาษาที่เดียเอามาฝากกับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเดียด้วยนะคะใครมีคำศัพท์ที่วันเนี้ยคุณได้ไปเรียนแล้วเนี่ย10 คำ <laughs> ก็เอามาแชร์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนๆจะได้มาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆไปด้วยกันพร้อมๆกันเนาะแล้วพรุ่งนี้ day 2 จะเป็นคำศัพท์10 คำไหนบ้างรอติดตามชมกันได้เลยค่ะบ๊ายบาย